ยืนซื่อๆ ก็ฮ้อน ลมพัดถู อันฮ้ายกว่าอันไอฮ้อนจากทะเลแหม สวัสดีค่ะ พบพ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ตอนค่ำๆ ค่ะ ตอนค่ำๆ ความร้อนก็ยังคงที่ปกติเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คือร้อน <laughs> คือแฮงนี่ อิหยังนี่ <laughs> โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเด็กบักโด ฮ้อนหลาย เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย ขี้ร้ายแฮง เบิ่ง เบิ่ง ความฮ้อนเฮ็ดให้อีขาวนะ เด็กบักโดนอนแช่ขี้ตมนะคะ ปวดไป เป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก
บุญรอดคือไปอยู่นำสร้างนะ
ไหน
บุญรอดคือไปแล่นเล่นอยู่นำสร้าง
กับเอาเพิ่นปล่อยออกมาเด้นั่น อันเดียวปล่อยออกมา เด็กบักโด โอ้ย ขี้ร้ายอยู่แล้ว ทั้งขี้ร้ายกว่าเก่า เกือกขี้ตมแบบฮ้อนแฮงเนาะ มันบ่ไหวเนาะ มันสิลงเล่นน้ำในสา มันก็ย้านแต่เฮาไล่เนาะ
สิไปลงเล่นน้ำก็ย้านโดไล่
เออ
โดหวง
เพราะบ่แม่นสามันเด้ ย้านเฮาหวงสา หมาแถวใดมาเล่นน้ำจั่งซี้นะ โอ้ เพื่อความอยู่รอด เพื่อความอยู่รอด กิน <laughs> น้ำนำเด้อ ตอนเล็กๆ อาจจะน่ารัก เจ้าของอาจจะใส่ใจอยู่ แต่พอเฒ่ามาก็เป็นจั่งซี้ อุ๊ย ป้านางยืนอยู่นะ มีความรู้สึกคือจั่งว่ายืนอยู่เทิงอันนั้น อิหยังเกาะ ไอ้แถวแถวทะเลนะคะ ฝั่งทะเลยามเที่ยงๆ จั่งซี้นะ อายทะเล อายลมทะเลน่ะนะ ว่ามันร้อนวือขึ้นมาส่ำใดจั่งซี้นะคะ นี่คือเป็นตอนตะเว็นกำลังสิตกดินเด้อค่ะ ปรับภาพให้ก่อน ปรับได้เท่านี้ค่ะ
บ้านกลองเหมือนกับไอ้บ้านกาแฟนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเอาสามกล่องมาตั้งเรียงกันนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อด้านบนหลังคานะครับ
บ้านกล่อง
คือเป็นพื้นที่เดียวนะครับ ที่สำคัญคือตอนนี้ทางช่าง เสริม ก็เสริมแผ่นเพจนะครับ ต่างๆ นะครับ ที่เฮาเบิ่งแล้วยังบ่ว่าเพิ่นบ่ได้ตั้ง แต่ว่าคือจุดนี้มันต้องเพิ่มความแน่นหนานะครับ เพราะว่าเราต้องใช้พื้นที่นะครับ ขึ้นไปสร้างความสุขและความบันเทิงบนหลังดาดฟ้านะครับ คือการเพิ่มอาจจะเป็นเพิ่มต้นนะครับ ความแข็งแรงก็อาจจะตาม
รอด
จุดนี้คือขึ้นไปแต่ละเทื่อเป็นพื้นที่คนเบิ่งนะครับ ที่ไปจัดคอนเสิร์ตกันนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มความแน่นหนา เพิ่มความแข็งแรง
คอนเสิร์ต โอ้ย อย่าว่าคอนเสิร์ตโต เป็นตาย้านหลายอะบัง
ค่อย ค่อย ค่อยขัด ขัด ขัดการ
อย่าว่าคอนเสิร์ตโตอะบัง โอ้
คอนเสิร์ตตัวผู้ร้องเพลงกับเต้นขึ้นไปอยู่ข้างเทิง ผู้นั่งเบิ่งก็อยู่ข้างล่าง
บ่
เออ เดี๋ยวว่าอย่างไรก็ต้องมีที่หมอลำ
บ่
อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ
ลูกพี่กับลูกน้อง เอาซั้นบ่ <laughs> เอาจั่งซั้นบ่ จะบ่เลี้ยวบ่เดี๋ยวนี้ ลูกพี่กับลูกน้อง
เอายายไปนำ ยายไปนำ ก็บอกว่าให้ยายไปนำ อย่าไปกองหม่องเดียว ยายลากไปทางนี้นำ ลากไปทางพุ้นนำ ก่อนอยู่นี่มันเต็มเหมือนเด่น เออ กระจายยาวไป กว้างไป ไปเลย
แผ่นอันนี้เขาเอิ้นแผ่นอิหยังคะ แผ่นอันนี้เขาเอิ้นแผ่นหยังคะ
วีว่าบอร์ด แผ่นวีว่า
วีว่าบอร์ด วีว่าบอร์ด ค่ะ
เอาออกมาห้องแบบ เป็นแบบเพื่อผูกเหล็ก เทพื้น เทคอนกรีตข้างเทิง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ฮ้อนหลายจนหมาตัวนั้นไปเกือกขี้ตม นอนแช่ขี้ตม
เป็นสูไว้ก็เลยมาเฮ็ดยามมื้อแลงแดดอ่อน
ค่ะ
เช้าเช้า
กลางเว็นบ่ได้งานเด้ ฮ้อนหลาย
มื้อวานมื้อก่อนไข้ขี้หูก็ไปอยู่ในรถเปิดแอร์ พอออกมาถืก วาบไปเลย
นั่นล่ะ ร่างกายมันปรับไม่ทัน
ครับ
อยู่ที่อยู่นอกนี่ เฮ็ดงาน พักเที่ยงอยู่แล้ว เฮ็ดงานร้อนๆ ไปเข้าหน้ารถเปิดแอร์
ไปเลย
แข็งกระเด แต่บ่ตาย เก่งซื่อๆ โทรให้แม่อยู่ในไซต์งานแล่นออกไปแล้วไปเอาเบิ่งอยู่หน้ารถ อยู่ลานจอดรถบักไกลเนาะ ให้ตัวบ่ตายคารถ มันเก่งไปเลยเด้
เทไหน
ถืกแดดร้อนๆ ร้อนแฮงๆ ไปถืกแอร์เย็น
สภาพมันปรับบ่ทัน
แต่ตัวบ่ตายคารถ
ห้องกลางนี่ขึ้นบันไดหม่องใดคะ
บ่มีครับ มีแค่สอง
ขึ้นทางข้างบ่
ทะลุกันไป
อ๋อ
เป็นห้องโล่งไปเลย
ด้านบนทะลุกันหมด
ครับ นี่ขึ้นข้างพุ้นกับข้างนี้
ขึ้นด้านข้างค่ะ บันไดขึ้นด้านข้าง ค่ะ ช่างเพิ่นเฮ็ดโอค่ะ มื้อนี้เฮ็ดโอ เพราะว่าช่วงกลางวันก็บ่ได้งานค่ะ เพราะว่าฮ้อนแฮง ฮ้อนหลายค่ะ อันนี้ให้บางครั้งก็ให้ FC ให้ภาพบรรยายนะคะ ให้ภาพบรรยาย แผ่นวีว่าบอร์ดค่ะ เพิ่นจะเทคอนกรีตข้างบนอยู่เด้ค่ะ เพิ่นว่านะ เพิ่นคงจะบ่ได้คิดถึงเรื่องที่ว่าเวลานั้นข้างบนจะขึ้นไปหลายๆ คนจั่งซี้นะคะ น่าจะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นนะ น่าจะคิดว่าข้างบนไว้เป็นที่ขึ้นไปไม่กี่คน บ่ได้คิดว่าจะขึ้นไปหลายๆ คน แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอเบิ่งการก่อสร้างของเพิ่นต่อไปนะคะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมารูปแบบจั่งใด แต่ทีมหลังบ้านก็ลงภาพลงคลิปให้ดูนะคะ แล้วก็มี FC หลายท่านเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์ค่ะ โดยรวมก็คือเป็นห่วง อยากให้บ้านอีหล่าออกมาดีนะคะ ออกมาสวยแล้วก็ออกมาคุ้มค่าที่สุดนะคะ ทุกบาททุกสตางค์ที่แม่หน่อยจ่ายค่ะ เข้าใจค่ะ ป้านางในทีมหลังบ้าน หนึ่งในทีมหลังบ้านก็เข้าใจจุดนี้ ก็คือถ้าเกิดเฮาสิบ่ลงคลิปให้เบิ่งก็ได้ค่ะ เพียงแต่ว่าก็อยากให้เห็น อยากให้ดูนะคะ ว่าการก่อสร้างเพิ่นถึงขั้นไหนจั่งซี้นะคะ แต่บางคอมเมนต์ก็ทำให้ลุงเดีย <laughs> ลุงเดียเขาจะเป็นคนที่แบบ ถ้าเรื่องแบบอะไรๆ หน่อย แกจะจริงจังมาก คือมันก็เป็นข้อดีข้อหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นผลดีอย่างหนึ่ง แต่มันก็เป็นผลเสีย <laughs> คิดอีกแบบที อีกทีมันก็ผลเสียอยู่นะคะ <laughs> คือไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะคะ ก็คือบางคอมเมนต์ก็ ไปเบิ่งไปซังกัน ฮ้ายกว่าบ้านเจ้าของ ทำเหมือนบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เพิ่นมาเล่า เพิ่นมาสอนความให้ป้านางฟังว่ามีเอฟซีไปว่าเพิ่น เอฟซีก็ไปแสดงความคิดเห็น ไปคอมเมนต์ในคลิปนั้นคลิปนี้ คลิปเนี่ยไปว่าฉันแล้วก็ไปว่าเธอเนี่ย เขาเป็นเอฟซีของใครกันแน่เนี่ย ไปแซะ บางทีก็ไปแซะเธอ บางทีก็ไปแซะฉัน อะไรอย่างเงี้ย ก็ที่คลิป ก็ยกตัวอย่างคลิปที่เพิ่นว่าอิหยังก็ ว่าป้าวันเฮ็ดเวียกผู้เดียว ว่าเธอไม่ช่วยป้าวันทำงานเลย ป้าวันทำคนเดียว การลงคลิปการอิหยังต่างๆ ป้าวันกับป้านางก็นั่งอยู่ใกล้กันล่ะค่ะ บ่ต้องไปคิดมาก บ่ต้องไปซีเรียสหยังหลาย เอื้อยน้องหยอกกันค่ะ บ่ต้องไปซีเรียส เอื้อยน้องหยอกกันนะ เฮาฮักเฮาแพงกัน พี่น้องหยอกกันค่ะ บ่ได้มีปัญหาอิหยังกันเลยนะคะ ไม่มีคอนเทนต์ แต่ก็เป็นการพูดหยอกสนุกสนุกขำๆ นะคะ ทำไมเธอไม่บอกเอฟซีไป ก็เลยบอกเงี้ย ไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายนะคะ เอฟซีก็เข้าใจตามนี้ ไอ้เรื่องที่ว่าไปทำอย่างกับเป็นบ้านตัวเอง ไปคุยไปสั่งอะไรนี่ อันนี้ข้อนี้เพิ่น ถ้าสมมติว่าทีมหลังบ้านไม่ช่วยเป็นหูเป็นตาอะไรเงี้ย คือถ้าถึงเวลานั้นมาจริงๆ แก้ไขไม่ทันน่ะ แก้ไขไม่ได้ คือทีมหลังบ้านก็โดนว่านะคะ อุ๊ย เชอรี่มาแล้ว เดี๋ยวไปหาเชอรี่ก่อนค่ะ เชอรี่มาแล้ว เดี๋ยวเอาข้าวให้เชอรี่ค่ะ บ่เห็นนางเบิดมื้อเดียว ไปไสมาเบิดมื้อ ไปไสมาเบิดมื้อ <laughs> เบื้องหลัง เบื้องหลัง <laughs> ให้มาส่ายก้นส่ายตูด ไปไสมาเบิดมื้อ มากินข้าวมา มา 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 ฮ้อนแดด นึกว่าเขาไปซื้อโซ่อันใหม่ <laughs> ล่ามไว้อีกติ โอ้ย จะแม่นลาวคัก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กดไลค์กดแชร์นำค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยวหาข้าวให้เชอรี่ก่อนค่ะ เชอรี่ <laughs> มุ่นเบิด จุ่มนี้ก่อน ฮ้อนหลายติเนาะ เดี๋ยวเอาข้าวให้เชอรี่ค่ะ สวัสดีค่ะ